ชมพู่ อารยา ครอบครัวเคยจน ต้องขึ้นรถเมล์ ปัจจุบันให้เงินเดือนแม่หกหลัก สำหรับชมพู่ อารยา เอ ฮาร์เก็ตนั้น เรียกได้ว่าเป็นนางเอกในวงการบันเทิงที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานและชีวิตส่วนตัว โดยแต่งงานกับสามีนักธุรกิจคุณน็อตวิศรุต และมีลูกชายพี่สายฟ้าและน้องพายุ แต่กว่าจะมีวันนี้ก็ผ่านเรื่องราวมาหลายเรื่องจนบางครั้งเธอเองก็นึกถึงวันเก่าๆสมัยที่ยังไม่เข้าวงการบันเทิง คุณแม่วารีได้กล่าวถึงชมพู่ว่า อยากให้มีลูกสาวเพราะมีเครื่องเพชร ให้พี่ชายพี่สายฟ้าพี่พายุแล้วก็ยังเหลืออยู่อีก เพราะอยากให้อยู่ภายในครอบครัวเรา เพราะของชมพู่เยอะ พร้อมกับกล่าวอีกว่า ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มาก เพราะขยันอดทน และปลื้มกับลูกเขยคนนี้เพราะเสมอต้นเสมอปลายเขารู้จักกับเราวันแรกวันนี้ก็เหมือนเดิม โดยชมพู่นั้นชอบซื้อเสื้อผ้า แหวนเพชร เจออะไรที่สวยก็ซื้อให้แม่ เมื่อก่อนก็จะซื้อเนื่องในโอกาสสำคัญเช่นวันเกิด วันแม่ บางปีก็จะซื้อเพชร บางปีก็จะให้เงิน พร้อมกับให้เงินเดือนหกหลัก ชมพู่เล่าว่า แต่มีเรื่องหนึ่งที่เป็นภาพจำที่นึกถึงเรื่องสมัยเก่าๆ คือกลับมาจากอเมริกาใหม่ๆแม่ก็จะไปเย็บผ้าหน้าร้านแถวบางกะปิ จำได้ว่าต้องเดินผ่านสำนักงานเขตบางกะปิ ยืนรอรถเมล์ด้วยกันกับยาย แต่เหตุการณ์ที่จำได้คือ เมื่อก่อนเราก็ช่วยเขาเขียนใส่กระดาษรังว่า รับทำเสื้อสตรี แล้วก็เอาไปติดที่เสาไฟฟ้า แล้วก็เป็นเบอร์ที่บ้าน สมัยนั้นยังไม่มีเบอร์มือถือ ถ้าให้ไปชี้เสาต้นนั้นก็ถูกแม่วารีกล่าวต่อว่าช่วงนั้นยังไม่เข้าวงการ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบดินทร์เดชา มาเข้าวงการตอนมัธยมศึกษาปีที่สี่ เย็บผ้าได้ประมาณ สองถึงสาม ปี พอชมพู่เข้าวงการก็มาขับรถให้ลูกแทน พอเวลาฝนตกก็นึกถึงวันเก่าๆที่ต้องไปยืนรอป้ายรถเมล์ บางวันเห็นแท็กซี่ขับผ่านก็รอว่าแม่จะเรียกแท็กซี่ไหม น้อยวันที่จะได้ขึ้นพอต้องนั่งรถเมล์ ขึ้นรถเมล์กันสองคนแม่ลูก